รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เพื่อนจะได้สวยเก๋เท่ทุกสไตล์ แล้วก็อินสุดๆไปกับพวกเราสามคนในรายการ Lady First
Ladies First
แห่งจินตนาการและงานสร้างสรรค์ไร้ขีดจำกัดนะคะ ในศาสตร์แห่งสุนทรีของศิลปะ แฟชั่น เทคโนโลยี แล้วก็ไลฟ์สไตล์นั่นเอง ที่สำคัญนะคะเป็นศูนย์รวมแห่งความคิดแล้วก็การออกแบบใหม่ ๆ ด้วยนะคะ จากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ
สยามเซ็นเตอร์นะคะเขาก็ยังจัดแสดง Pop Culture Art Exhibition ศิลปะแนว Pop Art ด้วยกันค่ะ
โอ้โห
คือเป็นดีไซน์ที่เก๋ไก๋แล้วก็ไม่ชอบมากจนได้ไปวางขายในห้างบราวน์ที่ประเทศลอนดอนนะ
อะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างต้องใช้งานฝีมือแบบว่าปักทีละเม็ดทีละเม็ดอะไรอย่างเงี้ย handmade หน่อยฝรั่งก็จะชอบแล้วก็มันก็
Handmade
present present แรงบันดาลใจ present story ของเรื่องของเที่ยวนี้ที่ดาวระเบิด อันนี้ก็เป็นดาวระเบิดปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงคะอยู่ตรงนี้
อืม อ่า อยู่บนนี้ เออแล้วก็จะเป็นอันนี้
กับพวกเรากันต่อนะคะ ในรายการ Lady First ครั้งแรกนะคะที่สาวๆ จะได้สวยเก๋เท่ทุกสไตล์ แล้วก็อินกันสุดๆ ไปกับพวกเราสามคนเฟย์ฟางแก้วเลยนะคะ
สยามสั่งรอแล้วทีนี้เนี่ย พี่เนี่ยเปิดร้านอยู่ข้างๆพี่แก้ม ทีนี้เนี่ยพอหมดด้วยด้วยแบบสัญญาด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันหมดหนึ่งปี
อืม ค่ะ
พี่แก้มก็เลยแต่ก่อนมีคอนเสิร์ตอยู่แล้ว ก็เลยจะขยายคอนเสิร์ตขึ้นบนห้าง
ค่ะ อ๋อ
พอขึ้นบนห้างปุ๊บก็เลย
ดูไม่ออกเลยอ่ะ
อ่า
เป็นหมาพุดเดิ้ลในรายการ Lady First นะคะ ครั้งแรกที่จะทำให้สาวๆ เนี่ย ได้สวยเก๋เท่ทุกสไตล์เลยนะคะ แล้วก็อินสุดๆ ไปกับพวกเราทั้ง สาม คนเลยนะคะ กับรายการ Lady First ค่ะ
มีเรื่องราวสุดเก๋นะคะให้